ข่าวต่อไปกันต่อเลยค่ะคุณผู้ชม กฟผ.ขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสปีมหามงคลณเขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขอเชิญชวนร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เขื่อนวชิราลงกรณ์ อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ชมนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษา สายทานแห่งความรักและภักดี ตรวจสายตาฟรีกับโครงการแว่นแก้ว เตรียมช็อปสินค้าชุมชนที่ตลาดนัด รับฟรีต้นกล้า และกิจกรรมพิเศษ เดินวิ่งการกุศลเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา เขื่อนวชิราลงกรณ์ มินิมาราธอน สองพันยี่สิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อนำรายได้ไปมอบให้กับโรงพยาบาลทองผาภูมิ ผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่แผนกประชาสัมพันธ์และชุมชนสัมพันธ์เขื่อนวชิราลงกรณ์และ เฟซบุ๊ก เขื่อนวชิราลงกรณ์จังหวัดกาญจนบุรี
เขื่อนวชิราลงกรณ์นะคะ เป็นนามพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรตามพระนามาภิไธยของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แทนชื่อเดิมคือเขื่อนเขาแหลมค่ะ เป็นเขื่อนหินถมแห่งแรกของประเทศไทย ตั้งอยู่บนแม่น้ำแควน้อย ก่อสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นหลักค่ะ